ก็ กลับมานะครับใน วาดรูปครับ ครั้งนี้ผมจะวาดรูปอะไรครับ ใช่ครับผมวันนี้ผมจะมาวาดรูปเรื่อง naruto ครับ naruto นะครับเป็นดวงตานะครับวาดดวงตาของ naruto ชื่อ naruto นะแต่เป็นวาดดวงตาตามชื่อเลย บารุอุจิวะนะครับ เป็นตัวละครจาก naruto นะครับเพราะว่า เป็นตัวละครที่เก่งพอสมควรแต่ค่อนข้างที่จะไม่กล้าเท่าไหร่นะแต่ว่า มาหาเรื่องว่ารู้เรื่องอะไรไงเพราะว่าผมจะวาดรูปนะครับ วันนี้เราจะวาดรูปอะไรครับใช่ผมเอาดวงตาชินการุอะไรไม่รู้นะครับ ดวงตาชินการุนะฮะ ดวงตาของชินการุนะครับผม วันนี้ก็จะมาวาดรูปกันเถอะนะครับวันนี้ก็ขอวาดรูปก่อนนะครับก่อนนี้ขอ วาดรูปแบบนี้ก่อนนะ ขั้นตอนแรกก็คือวาดตัวสามเหลี่ยมก่อน วาดตัวสามเหลี่ยมก่อนนะ วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าวาดไม่เต็ม แกะ ต้องวาดให้เต็มๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไม่งั้นผมก็จะ เดี๋ยวขอทำสามเหลี่ยมก่อนนะครับโอเคน่าจะที่เราได้ วาดรูปมาแล้วนะครับทีนี้ก็เก็บรายละเอียดด้านบนเพราะว่าด้านบนโลกลบอ่ะ ไม่เป็นไร ช่างเถอะต่อไปก็จะเป็นวาดตัวของ ไอ้วงอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ อ๋อโอเควาดตัวขอบๆนะครับเก็บรายละเอียดด้วย วาดยากก็ด้วยดิ เป็นคนที่วาดรูปไม่เก่งเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า หาแหละ โอเคได้แล้วครับถึงลานระบายสีแล้ว มาระบายสีกันเถอะ โอ้วะ ต้อง พอแค่นี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ บ๊ายบายด้วยนะครับ ก็กดกระดิ่งพลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ กดติดตามด้วย โอเคบ๊ายบาย